การเปิดใช้งาน Password ของ Meter LOVATO DMED 121 นะครับผม ตัวนี้มีแค่ปุ่มเดียวนะครับ เดิมๆเราจะสังเกตว่าจะไม่มี Password นะครับ กดปุ่มค้างนะครับ เพื่อเข้าเมนู Setting นะครับ นี่ครับจะขึ้น Clear P นะครับผม แล้วก็ Setup นะครับ แล้วก็ Info แล้ว ESC นะครับ ถ้าเราจะเปิดนะครับผม มันจะเป็นกรณีที่ว่า ตรงที่ P01 นี่เลยนะครับ กดค้างนะครับผม ถ้าเรา set password นะครับ password จะ on นะครับ แต่ถ้าเรากลับมาใช้ password เป็น 0 4 ตัวเนี่ย password จะเป็น off นะครับผม อย่างเช่นสมมุติว่าผมตั้งเป็น 1,000 นะครับ กดคลิก1ทีแล้วก็กดค้างนะครับผม แล้วกดคลิกไปเรื่อยๆนะครับ 1 ครั้ง 1 ครั้งนะครับ ไปที่ ESC นะครับผม กดค้างนะครับ แล้วทีนี้ผมจะเข้าไปใหม่นะครับผม มันจะติด password นะครับ นี่ครับ จะขึ้นมา pass นะครับผม รอแป๊บหนึ่งมันจะขึ้นหน้าจอให้ใส่ password นะครับ ผมตั้งเป็น 1,000 นะครับ ตัวเลขด้านล่างมันจะเลื่อนไปเลยเลื่อนไปเองนะครับผม เลื่อนไปเรื่อยๆเองนะครับ ถ้าไปถึงตำแหน่งไหนก็ให้กด 1 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มเลขนะครับผม แล้วมันจะวนเป็น 1 2 3 4 5 7 9 0 นะครับ ผมตั้งเป็น 1,000 นะครับ ก็ทีนี้ผมได้ 1,000 ละ ผมกดค้างนะครับ ก็จะเข้าไป clear P แล้วก็ setup ได้แล้วนะครับผม ถ้าปิดเราก็ต้องกลับไปเซตให้เป็น 0000 นะครับ อันนี้กดค้างนะครับผม กดหนึ่งที่นะครับ เสร็จแล้วกดค้างนะครับ ถ้าเข้ากดค้างนะครับ ถ้าเลื่อนจะเป็นกดคลิกนะครับผม เมื่อถึง ESC กดค้างนะครับ ลองเข้าใหม่นะครับ ทีนี้ต้องไม่ติดพาสนะครับผม เนี่ยครับ จะเป็น Clear P เรียบร้อยครับ